ผมดร.อุ๋งครับจากช่อง Seminar Pamuan หนึ่งช่องสื่อสารของเวิร์นไวเว็บ Seminar for you net ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศในการ เรียกว่าเที่ยวชมบรรยากาศทัศนียภาพอำเภอภูผาม่านนะครับ ในส่วนของห้องพักนะครับยังไงนะครับ ติดต่อห้องพักเราได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0981251452 นะครับ ทิวทัศน์นะหลาย ๆ ที่หลายมุมนะครับ ของ อำเภอของภูผาม่านนะครับ ดูทิวทัศน์ วันนี้ได้รับการสนับสนุน ในส่วนของ ไกด์ใหญ่ครับไกด์ใหญ่ไกด์วิสุทธิ์หานยา ครับคุณไหนตุ้ยครับ พาเที่ยวชม ในส่วนของ แหล่งท่องเที่ยวอำเภอภูผาม่าน ในส่วนที่ เวลาที่จำกัดขณะนี้นะครับ หินมันเป็นหินทรายบ่นี่ หิน อันนี้บ่อน้ำทิพย์500 เมตรว่าสันครับบ่อน้ำทิพย์ถ้ำน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไอ้นี่ภูผาม่านโฮมสเตย์
ของฮิตฮิตมาก
เดี๋ยวฮิตมากันนะครับนี่เราฮิตมากันแล้วครับนี่ตรงนี้
ไหนสักหน่อยสิ
เราอยู่ที่ภูผาม่านโฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับที่ในส่วนของ แขกผู้มาพักนะครับเป็นโฮมสเตย์นะ มีในส่วนของด้านหลังเป็น ภูผาม่านเป็นภูเขานะครับ เดียวกันในส่วนของร้านอาหารกำลังปรับปรุงนะครับ ช่วงหนึ่ง ฮิตมากเลยนะครับฮิตมากเลยนะครับ ในช่วงที่ข้าว นู่นทางนู้นเป็นไงครับ แล้วเราเดินไปด้านนู้นดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างโฮมสเตย์นะครับ อันนี้เป็นทิปภูผาม่านกันแล้วกันนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ เป็นเต็นท์เป็นกระโจม ครับอันนี้ ลักษณะห้อง ด้านนู้นก็อีกแบบหนึ่งนะครับ
สว่างยัง
นี่ครับบรรยากาศของภูม่านโฮมสเตย์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับดร.อุ๋งด้วยนะครับ วันนี้เที่ยวด้วยทำงานด้วยนะครับได้รับการสนับสนุนในส่วนของการพาเที่ยวโดย ท่านปศุสัตว์อำเภอสีชมพูนะครับบ้านท่านอยู่ที่อำเภอภูผาม่านนะครับ ท่านก็ได้พามา เรียกว่าแวะเที่ยวแวะชมนะครับ หลังจากที่ ในส่วนของ การกลับจากเมืองเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ ห้องพักหลังใหญ่นะครับ2ชั้นนะครับ เมื่อกี้สักครู่น่าจะเป็น เจ้าของร้านนะครับ น้องบอกว่าถ่ายข้างบนก็ได้ครับว่างั้นนะครับ ตรงนี้ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปถ่ายเลยว่างั้น เป็นห้องแฝดนะครับ เป็นห้องแฝด มาดูด้านหลังฝั่งนี้บ้างนะ แฝดนะครับ เป็นห้องแฝด สองห้องนะ โอ้ครับนี่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ